ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมครูต้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาสอนที่บ้านโพนนะครับ บ้านโพนมะโมหนองซอนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานการสอนนะครับ ก็คนขับขี่ก็จะเตรียมสอบใบขับขี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าพื้นฐานเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ติดตามพร้อมกัน นี่ก็บ้านผู้เรียนนะครับ เรามาถึงบ้านนะครับ ก็อย่างที่บอก เราสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ทำอาชีพ หล่อเสาโรมันนะครับ ใครสนใจมาติดต่อได้ที่บ้านโพนนะครับ ก็สนใจเรียนนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ไลน์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ สามารถแอดเฟซมาได้ที่ครูต้ามหาสารคามสอนขับรถยนต์นะครับ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยกันแล้วกัน ก็อย่างที่บอกนะครับ คนขับขี่ก็ ทุกคนพอขับขี่ได้หมดทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าประสบการณ์แล้วก็พื้นฐานเนี่ยครับต้องเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ในสนามก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรียนรู้ชีวิตจริงการขับประสบการณ์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมการออก การสอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ